โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครของโกฮังอนาคตสีเหลืองนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่เก่ามากๆเลยเชื่อไหมว่าตั้งแต่ที่มันออกมาในเกมเนี่ยผมเพิ่งได้มาแค่ตัวละครตัวเดียวนะหาปลดเส้นทางยากมากเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยผมแบบรู้สึกว่ามันจะวนมาในตู้แบบธรรมดาบ่อยมากไม่ได้กลับมาในตู้ใหญ่ๆหรือว่าตู้ลดราคาอะไรเท่าไหร่นะก็เลย เป็นตัวละครที่ผมแบบสำหรับผมนะหาปลดเส้นทางยากมากเลยแหละซึ่งมาลองดูนะครับว่าหลัง EZA เนี่ยตัวละครอย่างโกฮังอนาคตสีเหลืองจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับผมจะให้ลองมาดูตรง stat ก่อนแล้วกันนะครับ stat ที่ว่า EZA มาแล้วแต่ว่าไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มนะครับปลดทางสูงสุดคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับ stat หลัง EZA เนี่ยผมว่าถือว่าดูดีใช้ได้นะครับ เอช พี นี่คือขึ้นไปเกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยล่ะ เอช พี เยอะมาก เอ ที เค หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ Defense หนึ่งหมื่น ก็เรียกได้ว่าเป็น stat ที่ค่อนข้างจะดูแบบสมดุลมากเลยนะครับผมทั้ง เอ ที เค เอช พี Defense เนี่ยมันดูแบบว่าไล่เลี่ยกันมากเลยนะครับถ้าได้ปลดเส้นทางเพิ่มสักสองเส้นทางนี่คือผมว่ามันจะเฟี้ยวมากในตัวละครตัวนี้นะครับมันจะมี เอ ที เค ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน เลยมั้งเนี่ยไม่รู้ถึงหรือเปล่าน่าจะถึงอยู่นะผู้นำเนี่ยนำให้กับทีม Future Saga นะครับคีบวกสาม เอช พี เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละคือสิ่งที่แบบว่าโอ้ว้าวมากๆเลยนะเพราะว่าตัวละครผู้นำฟิวเจอร์ตอนเนี่ยมันจะมีเป็นของทั้งเขียวใช่ไหมทั้งเขียวตัวมันก็เก่ามากแล้วด้วยซึ่งการที่โกฮังอนาคตสีเหลืองได้ EZA แล้วมันสามารถนำให้กับทีมฟิวเจอร์แบบเต็มที่เต็มสูบได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะถึงแม้จะเป็น skill ผู้นำแบบนำให้แค่แบบแคทเดียวทีมเดียวแต่ผมว่าผมให้ผ่านนะมันเป็นตัวละครหลักของทีมเลยก็ว่าได้นะครับผมในส่วนของท่าไม้ตายของเขาหลัง EZA เนี่ยครับ EZA เสร็จปุ๊บเนี่ยท่าไม้ตายจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าเพิ่ม เอ ที เค Defense หนึ่ง turn แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการ Greatly Raising เอ ที เค Defense หนึ่ง turn นะตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเช่นกันนะครับตีเสร็จตัวเองถึกขึ้นแรงขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในส่วนของต่อไปนะครับในเรื่องของ Passive Skill นะครับผม Hope for the Future นะครับที่ Passive ของเขา Passive นะครับเปิดมาอย่างแรกเนี่ยจะมี เอ ที เค มาให้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมี Defense นะครับบวกสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่าตรง Defense นี่คือจะขึ้นอยู่กับว่า เอช พี ของเราเนี่ยลดไปเท่าไหร่นะครับยิ่ง เอช พี มีน้อย Defense ยิ่งขึ้นเยอะนะครับผมสูงสุด Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนความสามารถต่อไปจะเป็นการ Reduce Damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็คือความสามารถในการป้องกัน Damage ก็เอามาแทงได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือตัวนี้จะมีการป้องกัน damage เพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆครั้งนะครับที่มันทำการวนเข้ามาใน turn นะเมื่อยิ่งวนเข้ามาใน turn บ่อยเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งได้ป้องกัน damage เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะตกต่อหนึ่ง turn นะครับเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มสูงสุดถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามันวนมาครบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีความสามารถในการป้องกัน damage หรือว่าการ tank damage เนี่ยสูงสุดคือเอ่อ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน damage นี่ถือว่าเยอะเลยนะครับผมครึ่งครึ่งหนึ่งเลยอะนะครับและไหนจะมารวมกับเรื่องของ defense เปอร์เซ็นต์ของมันมาให้อีกเนี่ยจากทั้ง passive แล้วก็จากเอฟเฟกต์แม้ตายที่หลังยิงไปแล้วเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยครับไม่ต้องสืบเลยว่าตรงนี้มันจะถึกขนาดไหนนะครับมันถึกมากๆเลยทีเดียวนะ ส่วนความสามารถต่อไปนะฮะจะเป็นการบวก เอ ที เค Defense เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส Medium Chance ที่จะทำการโจมตีแบบ Critical นะครับเมื่อ มีตัวละครนะครับที่อยู่ใน cat ของ Future Saga และตัวละครนั้นน่ะชื่อว่าทังนะครับโจมตีใน turn เดียวกัน นะเอาง่ายๆนะคุณต้องมีทั้งในภาค Future นะครับทั้งเด็กทั้งเด็กไม่ได้นะครับทั้งจากภาค Blue Saga อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ต้องเป็นทั้งจากภาค Future เท่านั้นโจมตีใน turn เดียวกันกับโกฮังของเราเนี่ยโกฮังจะสามารถได้รับ buff ตรงนี้ไปได้นะครับก็คือ buff โจมตีแรงขึ้นถึกขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสตี critical ให้จาก passive skill แบบ medium chance นะครับตีโอกาสแบบ critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสรุปนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันยิ่งวนมาใน turn บ่อยเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งถึกขึ้นเรื่อยๆก็คือจะเก่งในพวกด่านเกมกลางถึงเกมยาวนะครับยิ่งวนบ่อยยิ่งถึกยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกแล้วก็ที่สำคัญก็คือยิ่งอยู่ในทีมเดียวกันกับทั้ง Future เนี่ยมันจะยิ่งเก่งขึ้นแบบมากๆเลยนะได้ เอ ที เค Defense ขึ้นตั้งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้อัตรา แล้วก็ได้โอกาสในการตีคีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับคือคุณไม่ต้องปลดเส้นทางเพิ่มคุณก็สามารถตี critical ได้ด้วยนะครับผมค่อนข้างจะดีมากๆเลยตรงนี้แม้ไม่ได้ปลดเส้นทางอ่ะมันก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงมากๆเลยนะ จะแตกต่างกับตัวละครที่แบบว่าตัวละคร EZA อื่นๆแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวละคร EZA อื่นๆที่แบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเก่งก็คือพวกโกคู ยู ไอ ม่วง ฮิโตะเขียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นโกฮังผมว่าน่าจะเก่งแบบ น่าจะเก่งแบบใช้งานได้ดีเลยนะครับผมซึ่งก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนต้องมาลองเล่นจริงเอาเองดูนะหลักๆนะครับแน่นอนนะครับผมต้องเล่นในทีม Future Saga นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทั้งผู้นำและก็ควรอยู่ในทีมนี้มากๆเลยจะได้อยู่กับทั้ง Future Saga ด้วยนะครับผม Future Saga ไฮบริดไซย่านี่ก็พอได้แต่ว่าต้องหาคู่กับพวกทังเหมือนกันเนี่ยนะ เพราะถ้าเกิดไม่มีทังมันจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผมต้องมีทังด้วย เอาง่ายๆคือ Future Saga ไฮบริดไซย่านะครับแคทสิทธิ์อาจารย์ แคทซูเปอร์ไซย่าก็พอไปไหวเหมือนกันนะพอเล่นได้นะครับอืม ก็คงประมาณนี้นะครับ Android Cell Saga ก็น่าจะได้อยู่นะฮะคือ เล่นใน cat ไหนก็ได้นะถ้าจะเอาไปแท้งอ่ะมันแท้งได้เว้ยแต่ถ้าเล่นแบบว่าอยากให้มันเล่นแบบเก่งเต็มที่อ่ะไป cat Future Saga นะครับผมประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมจะมา test ในทีม Future Saga แหละจะได้โชว์แบบเต็มที่ไปเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมอ้าว แม่ง <laughs> รีวันโบนัส login พอดีเลยนะ ผมอัดคลิปตอนเจ็ดโมงเช้าไง จังหวะดีนี่นะ timing สวยดีนะครับผมโอเคไป เริ่มโชว์ได้เลยดีกว่า โอเคครับนี่เราเจอตัวเพื่อนที่เป็น future โกฮังตั้งมาให้ด้วยนะเพราะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไอตัวของโกฮังเนี่ยมันนำได้แล้วนะครับมันสามารถนำให้กับ ทีม future เป็นหลักเป็นแหล่งได้แล้วนะเออไม่ต้องกลัวว่าจะเอามาเล่นจริงไม่ได้แล้วเล่นจริงได้นะครับ ก็จะได้เห็นว่าความแตกต่างของโกฮังเนี่ยระหว่างการปลดทางกับไม่ปลดทางมันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับผมมันแตกต่างขนาดไหนดีกว่าเพราะมันแตกต่างกันอยู่แล้วแหละเออ นะมาลองดูครับผม ซึ่งก็ตัวเพื่อนก็ไม่ได้อัพลิงก์เหมือนกันนะผมก็ไม่ได้อัพลิงก์นะครับพอดีก็ กะจะเก็บไว้อัพตอน ตอนอื่นแต่ไม่คิดว่ากิจกรรมของ อันนี้จะมาก่อนทางฟ้าไงผมก็เลยไม่ได้ปั้นลิงก์สิบรอไว้ ก็เลยต้องรีวิวอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม นะซึ่งโอ้โหไปโผล่ turn หน้าหมดเลยว่ะ โกฮังของเราไปโผล่ turn หน้าสองคนเลย งั้นก็ต้องทำใจต่อไปนะครับผมอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน นะ ต้องบอกว่าโกฮังของเราในตอนนี้คือมันลงได้ทั้งด่านเกมยาวและเกมสั้นนะครับถ้าคุณยังไม่ได้ผ่านพวกด่านแบบ เอส บี อาร์ Cat Future Saga อะไรเงี้ยคุณใช้โกฮังมาแบกได้เลยนะครับสบายๆเลย นะอย่างน้อยมันก็แทงนี่สบายอยู่แล้วแทงได้มีกัน damage ให้ มีหลีกผู้นำให้ดีด้วยนะครับนำตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างรู้กันคือผู้นำ future แบบตัวละครแข็งแกร่งแข็งแกร่งตอนนี้ยังไม่ได้มีเท่าไหร่นะถ้ามีก็คือแบบมีแค่เปอร์เซ็นต์แบบนำแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยไม่ได้นำเต็มที่ ซึ่งโกฮังตัวตัวเหลืองตัวเนี้ยที่ได้ EZA เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีเลยนะครับผม โอเคมา ทีนี้เรามีทั้งอยู่ใน turn เดียวกันนะเป็นทั้ง future นะจะทำให้โกฮังของเราเนี่ยได้ passive ทำงานขึ้น มาลองดูว่า defense ของโกฮังของเราเท่าไหร่ defense โกฮังของเรา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ส่วนของเพื่อน หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับผมก็แตกต่างประมาณ สองหมื่น นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะ เอาเข้าจริงก็ดูแบบไม่ได้มากมายนะเพราะมีการ damage ให้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออ ลองดูว่า damage ของโกฮังเราจะเท่าไหร่ลิงก์ก็สามลิงก์นะครับประมาณนี้ นะครับโอเค จัดการ มา damage สองล้านเก้านะนี่ตัวละครผมเองนะ แบบไม่มี support นะครับผม damage ก็เฉียดสามล้านได้เหมือนกันแหละ อันนี้คือต้องบอกว่าลิงก์กับทั้งเขียวนี่คือทั้งเขียวในร่างต้นนะครับถ้าทั้งเขียวได้แปลงร่างเป็นขั้นซูเปอร์ไซย่าเนี่ย จะได้ลิงก์ดีกว่านี้จะได้ลิงก์เปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มด้วย ส่วนตัวเพื่อน damage สามล้านเจ็ด แรงขึ้นมาเยอะเลยนะเออปลดเส้นทางปุ๊บมันแรงขึ้นมาเยอะเลยว่ะ critical ด้วยนะครับโอกาสไม่ได้มาแชร์ในการ critical เรียบร้อย นี่แหละ เห็นอย่างนี้ก็คือคิดว่า อยากปลดเส้นทางเลยฮะ <laughs> นะดูทรงและปลดทางน่าจะเก่งนะครับผมแต่ถ้าคุณจะเอาตัวละครมาเองมาทำหน้าที่หลักๆคือหน้าที่ในการป้องกัน damage นี่คือแบบไม่ต้องปลดเส้นทางก็ได้นะฮะเพราะว่าตัวมันเองมันจะเด่นหลักๆในแง่การป้องกันการแทงเลย นะยิ่งตอนคุณวน turn แบบมาประมาณสักสี่ turn นะคุณจะเห็นผลในการแทงได้ชัดเจนมากนะครับมันจะโคตรถึกโคตรหนาเลยทีเดียว นะฮะ เพราะมีกัน damage ตั้งประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วหลังยิงไม้ตายนี่คือ defense เด้งไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ defense ตั้งต้นของเขานี่คือแบบ แต่ประมาณแสนกว่า สองแสนเลยก็ว่าได้ แล้วคือ สองแสน defense มีกัน damage มาให้นี่คือมันมันสบายอยู่แล้วนะครับ มันแท้งสบายจ๋าอยู่แล้วแหละ นะ ถ้าเรามองในแง่เอามาใช้งานในด้านการป้องกัน damage เนี่ยมันถือว่า ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องบดเส้นทางก็ได้ แต่ถ้าใครต้องการ damage จากตัวมันเองเพิ่มเนี่ยก็ต้องบดเส้นทางสักหน่อยนะผมว่าไม่บดทางก็ต้องไปอัพลิงเวลสิบอะนะครับ ถ้าไปอัพลิงเวลสิบนี่คืออาจจะทำให้แบบมี damage เพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนะครับผม โอเค มา รอบนี้ ก็ยังไม่ได้มี support เหมือนเดิมนะ เพราะว่าไมค์นี่คือไอตัวของไมค์นี่คือจะ sup ให้กับพวกตัวละครของ Time Traveler ซึ่งโกฮังไม่ติดใน cat นี้ก็เลยจะไม่ได้ผล support จากเอ่อไมค์ไปนะครับ แต่ว่าเรามีลิงก์กับทั้งเขียวซูเปอร์ไซย่านะ จะได้มี damage ขึ้นมา เยอะกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ ไม่รู้จะขึ้นมาเยอะกว่าเมื่อกี้ขนาดไหนต้องมาลองดูกัน defense แสนสามนี่คือได้จะได้แชร์ลิงก์กับทั้งของเราเนี่ยแหละ damage ขึ้นมาหลักสามล้านหนึ่งครับผม คราวนี้ตัวเพื่อนจะได้โชว์ของจริงแล้ว เพราะว่าตัวเพื่อนจะได้โชว์แบบมี support ใน turn ด้วยนะครับผม ลิงก์กับทั้งซูเปอร์ไซย่าซะด้วย น่าจะหนักใช้ได้ defense ตัวเพื่อนเท่าไหร่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น <laughs> อย่าลืมนะครับ ยิ่งมันเลือดน้อย ยิ่งมันเสียเลือดเนี่ย defense ยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ คือบอกเลยว่า จะเป็นเกมแบบตั้งรับนี่คือโกฮังนี่คือแบบสบาย ถ้าเป็นเกมแบบแนวป้องกันแนวแทงนะฮะ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึก ยิ่งวน turn บ่อยยิ่งถึก โจมตีไม้ตายเสร็จถึกขึ้นไปอีกนะครับผม คือแบบว่ามีแต่ถึกแล้วถึกอีกอะโกฮังเนี่ยนะ ส่วนในเรื่องของ damage นั้น ใน turn นี้น่าจะขึ้นมาดีดขึ้นไปสี่ล้านน่าจะถึงได้นะ แล้วมี support จากทั้งแดงให้อยู่ด้วยเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ถึง สี่เอ็ม อยู่เหมือนกัน นะ จัดการครับสี่ล้านหกนะครับผม สี่ล้านกว่านะ สี่ล้านกว่าโอกาส critical medium chance นี่ critical ด้วยฮะ โอ้โห ถ้ามันตี cri นี่คือมันเป็นตัวละคร damage ด้วยซ้ำนะเนี่ย เออ ใช้ได้นะ ใช้ได้เลย โอเค เหมือนว่าเราจะวน turn โกฮังเรามาประมาณสักสาม turn แล้วมั้ง ถ้าจะให้โกฮังของเรามันได้ passive ในการกัน damage เต็มที่ต้องวน turn ประมาณสักสี่รอบก่อนนะครับ ซึ่งก็ใกล้จะครบสี่รอบแล้วแหละนะ damage ของเราก็นี่สามล้านหนึ่ง ผมถือว่ารับได้นะ damage มันถือว่าใช้งานได้ดีแหละ คือถ้าไปเล่นถ้าไปเล่นในทีมฟิวเจอร์ซาก้ามันมี critical มาเสริมให้ไงเนี่ย พอมันตีสามล้านแล้วมัน critical มันก็ถือว่าเป็นการสร้าง damage ที่ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ ตีสามล้านได้ก็ถือว่าเจ๋งแล้ว มันเป็นตัวละครสายแท้งหนาๆอยู่แล้วอะ damage สามล้าน critical medium chance นี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม รอบนี้นะครับผม defense เราน่าจะขึ้นมาสูงมากๆเพราะเราเลือดโคตรต่ำเลยตอนนี้เลือดเกือบหมดหลอด defense ของโกฮังนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะ หนึ่งแสนแปดหมื่น แบบ no support แล้วก็เป็น defense แบบตั้งต้นด้วย ดังนั้นเนี่ยหลังยิงไม้ตายนี่คือขึ้น สองแสน กว่าแน่นอนเลยนะครับ defense สองแสน up แน่ๆนะ มาลองดูซิว่า โกฮังของเราเนี่ยจะรับมือได้ไหวหรือเปล่า กับที่ว่าเลือดเหลือประมาณแค่แสนห้านะครับ เลือดเหลือแสนห้าถ้าโดนเบลต้าดักหน้าเข้ามาอาจจะอาจจะมองเท่งหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันมาลองดูครับผม จะตายหรือเปล่า ไม้ตายดักหน้ามาดักหน้ามาเลย ไม้ตายมาใส่เข้ามา ใส่มาดิไม่ใส่ว่า <laughs> damage สี่ล้านนะครับผมใช้ได้อยู่ สี่ล้าน damage คิไหมไม่คิวะไม่เบิ้ล ตีไม่เข้าแล้วฮะสบายเลย โคตรชิวอ่ะ คือถ้ามันได้เก็บ stack passive ป้องกัน damage ครบนี่คือแบบแม่งชิวมากนะ ตีไม่เข้าเลยอะนะฮะ รอบนี้เรามาสับเปลี่ยนเป็นตัวละครของเราเองบ้างดีกว่านะครับแบบว่ามี support จากทั้งแดงมาให้ นะ defense เท่าไหร่เอ่ย defense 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 แสนเจ็ดว่ะผมว่าใช่ว่ะถ้าเกิดว่าคุณต้องการแค่แบบให้มันเอามาเอามาใช้แบบในแง่ป้องกันนี่คือแบบไม่ต้องปวดเส้นทางก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับผม <laughs> มันก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆก็แหละ นะ ไม่ต้องปวดเส้นทางก็เก่งแล้วอะอย่างที่บอกเลยครับ ไม่เข้าแล้วใช่ไหมไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าโอ้โห สบายเลย <laughs> damage สามล้านห้านะฮะ damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเข้าจริงเนี่ยตี critical ก็ตีแรงนะเออเห็นไหม คราวนี้ ลองไปแท้งกับโกคูบูสีแดงนะฮะแล้วเราแพ้ทางธาตุด้วยไม่รู้ว่าจะโดนตีเข้ามาแรงขนาดไหน นะแต่คิดว่าน่าจะไหวแหละครับ defense แสนเจ็ดตั้งต้นเนี่ย หลังยิงเสร็จมันถึกบรรลัยโลกอยู่แล้วแหละ น่าจะพอรับได้สบายๆอยู่ใช่ไหมล่ะ เราเชื่ออย่างนั้นนะนะ มา จัดมาดิไม้ตายเข้ามาจากหน้าดิ ไม่กลัวเว้ยใส่มา ไม่ยอมใส่อ่ะ นะไม่ยอมใส่โกฮังมาล่ะ จะได้แบบโชว์ไปเลยว่าแทงได้ดีขนาดไหนจะได้เห็นชัดๆไปเลยนะครับผมมาแล้วฮะ น่าจะไม่เข้าว่ะจริง ฮึบไม่เข้าจริงด้วยฮะ เพราะถ้าเกิดว่าใส่มาหลังที่โกฮังยิงไม้ตายไปแล้วอ่ะมันโอกาสโดนไม้ตายเข้ามาเข้าเนี่ยมันโอกาสน้อยมากนะ เพราะว่าหลังยิงนี่คือ defense โกฮังดีดไปประมาณ สองแสน กว่าได้แล้วคุณลองคิดสภาพดิ defense สองแสน กว่ามีกัน damage มาให้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือกัน damage เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย เยอะนะ ดังนั้นเนี่ยมันตีไม่เข้าก็ไม่แปลกอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะถึกเลยทีเดียว นะครับ รถถังฝั่งธนนะครับผม <laughs> ตัวนี้ เนี่ยคือเล่นสบายเลยอ่ะคุณแค่แบบกะให้แบบโกฮังตัวเพื่อนไปอยู่อีก turn นึงโกฮังตัวเราไปอยู่อีก turn นึงคือแยกโกฮังไปคนละ turn อ่ะเพราะว่ามันแท้งแบบโคตรแท้งของทีมอยู่แล้วเว้ย ทีนี้คือคุณจะสบายแล้วแบบระดับหนึ่งเลยนะถ้ามีโกฮังเหลืองเป็นทั้งผู้นำลีกทั้งสองทั้งสองผู้นำลีกกับหัวท้ายอ่ะสบายเลยอ่ะ คือผัดกันแท้งแยกกันแท้งคนละ turn กันเลยอย่างเงี้ยโอ้โหชิวๆเลยนะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ สี่ล้านหกรอบนี้นะครับอืมตัวเพื่อน จัดการ คิไหมคิไม่คิเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลละ อยากเห็นตอนเบิ้ลจริงๆแต่ไม่ยอมเบิ้ลสักครั้งเลยฮะ นะถ้าเบิ้ลนี่คือ damage น่าจะดีดประมาณจากเมื่อกี้สี่ล้านหกถ้าติดเบิ้ลทีน่าจะขึ้นประมาณ เกือบห้าล้านได้เลยนะเออ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือมันจะมันจะเจ๋งมากๆเลยนะเกือบห้าล้านเนี่ย จริง damage เกือบห้าล้าน defense ก็ดีดไปอีกขั้นนึงก็ประมาณ สองแสนกว่าเกือบสามแสนอย่างเงี้ยโอ้โห นะสุดยอดจริงโกฮังของเรา บอกเลยว่าข้อเสียของชายคนนี้นะครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะถ้าจะมีคือต้องมันก็คือเรื่องของที่ว่าต้องรอวน turn ก่อน รอวน turn เก็บ stack passive กัน damage ก่อน แต่มันก็ใช้เวลาในการเก็บ stack ไม่ได้นานมากนะครับขอแค่วนมาสี่รอบครบแล้วนะครับ แล้วก็ถึงแม้คุณจะไม่คุณจะวนไม่ครบสี่รอบอะแต่มันยังไงมันก็ยังถึกอยู่ดีนะ มันยังมี buff กัน damage ให้ตั้งต้นอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีแล้วก็ทุกครั้งที่วน turn มาหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้กัน damage เพิ่มด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถึงแม้คุณจะวนไม่ครบสี่ครั้งทันทีเนี่ยคุณก็ยังคง tank damage ได้อยู่ดีนะ เออเป็นด่าน เอส บี อาร์ อย่างเงี้ยคุณก็ยังคงสามารถป้องกัน damage ได้ระดับหนึ่งเลยนะถือว่ายังถึกอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับนั่นแหละนะครับผมก็ต้องขอตัวจบลงคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ อยากจะมาแชร์พูดคุยอย่างนี้ก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับมาลองแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ปู้